ดึกดึกปะ <laughs> อันนี้คือมาดึกดึก ค่ะ thank you ค่ะ เธอชอบมาดึกดึกอะ <laughs> สวัสดีค่ะ Hi everyone Did you guys miss me? เฮ้ย มันควรใส่ฟิลเตอร์สักหน่อยไหม ไม่ใส่หรอก เชิด You know เชิด เชิด is my father name. How beautiful you are. I don't know. ผมอยากสระผมมาแต่ขี้เกียจ จริงจ้ะ Hi guys. รักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมา ทุกคนน้ำอันนี้อร่อยมากอ่ะ คือกินไม่หมดอ่ะ แต่ว่า มันอร่อยเหลือเกินอ่ะ คือรสชาติมันถูกปากและถูกใจมาก อร่อย ไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna จริงดาว สวัสดีค่ะ ไปตามเพื่อนมาเร็ว ใครได้เข้ามาแล้วอยากกดตะกร้าก็กดได้นะคะ มาไลฟ์พูดคุยด้วยเฉยๆ โหสวยมากอยากเป็นเมีย นี่มันเรื่องอะไร นี่มันเรื่องอะไรเกิดขึ้น คนไทยเป็นอะไรกันไปแล้ว หืม หืม ยังไงนะ กินข้าวยังครับ กินมาแล้วค่ะ กินที่พารากอนมาแล้ว ฮัลโหล ไฮ สวัสดีค่ะ ปล่อยฉันแบบนี้โอเคดีมันก็แค่ดิ่งดาว เลยต้องมาจริงดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna จริงดาว พักใจความรักที่มีเธอไม่เอา มานานยังคะ จะไปแล้วค่ะ เฮ้คิดที่ไม่ใจเลย สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้มีสอน Have a good day and have a good night นะคะ Where Mina if you not see Mina with me that that's uh, that's my answer. Okay. ที่นาที่ห้องเธอสองต่อสอง ตาไม่ดีเลยอะเหมือนกระจกตามีปัญหา ทำไมพี่ดูเหรอ เอาให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะประเทศไทย รอช่วง เคลอผมประมาณนี้รอ ยังไงอะ เอ่อ Mabuhay Philippines. Hi guys. Thank you for your supporting นะคะ โฮลา กินอะไรถึงสวยแบบพี่อุ้มเหรอ ถ้าให้พี่พูดตรงๆนะ พี่ก็ทำศัลยกรรมนะคะ ตอนเด็กชอบกินผัดผักบุ้ง แล้วก็หมูแดดเดียวทอดไข่ต้ม แต่ถ้าทำให้สวยเลยน่าจะเป็นศัลยกรรม <laughs> Hola Thailand. I like your hair. I like my hair too, but my own hair, not not like this. I think my own hair before competition, my hair is like so much hair and like national so much beauty and smooth. <laughs> วิธีรักษาหุ่นเหรอคะ อันดับแรกเราต้องมีความสุขก่อน มีความสุข กินตอนเนี้ยอุ้มไม่ได้คุมการกินนะ อุ้มกินของหวานทุกวัน วันนี้กินมากะลองซูรีไปหกชิ้นเป็นไง ตื่นมากินอเมริกาโน่หนึ่งแก้วนะคะ แต่ว่ากินมากะลองซูรีไปหกชิ้น เลิศปะ อืม แล้วก็เพิ่งกินไปเยอะ อุ้มมองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์น่ะ ไทเรอะ feel เกิดแบบเป็นสาวใต้อะสาวใต้ของแท้อะน้อง ไหมคะไม่มีแล้ว คือที่จริงมีเซตบิกินี่นะคะ แต่ว่ามันโป๊เกินไปหน่อย คือชุดมันเล็กไปหน่อยค่ะ ก็เลยแบบมัน เขินอะเราไม่กล้าแต่งโป๊เหมือนเมื่อก่อนแล้ว <laughs> งงสมูทตี้ สมูทตี้นะคะ I think it's Thai brand. Oh juice Ocean the name the name I forgot the name. Ocean something. Ocean อ๋อนี่ Ocean and Nerd ใช่ปะ <laughs>